สวัสดีครับ มีปั๊มมาแนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ Bonetar นะครับ อันนี้เป็นรุ่น BT-107S นะครับ ให้ดูรอบกล่องก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูภายในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เหมือนจะมีถุงเดียวนะครับ เป็นข้อต่อนะ ลองแกะดูนะครับ ข้อต่อนะครับ เหมือนจะขนาดไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เล็กกว่านะครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับ3นะครับ3อันนะครับ3ขนาด อันนี้จะเป็นจุ๊บยางยึดฐานนะครับ นี่นะครับ ให้มา4อันนะครับ อันนี้เป็นโอลิงนะ ระวังหายนะครับ อันนี้ เหมือนจะหลุดมานะครับ นี่ โอลิงนะครับ นี่นะครับ ระวังหายนะครับ โอลิง อันนี้เป็นตัวปั๊มนะครับ นี่นะครับ ให้ดูรอบตัวก่อนนะครับ นี่เป็นตะแกรงนะครับ ฐานนะครับ อันนี้ด้านหลังเป็นตูดนะครับ อันนี้เขาก็มี ที่จับมาให้นะครับนี่ สะดวกนะครับ ด้านหลังก็จะมีบอกสเปคนะครับเป็นรุ่น BT-107S ให้กำลังวัตต์อยู่ 85 วัตต์นะครับ ปั๊มน้ำ 5,000 ลิตรนะครับ ปริมาณน้ำนะครับ 5,000 ลิตร ปั๊มน้ำสูง 5 เมตรนะครับ ถือว่าตัวนี้ คุ้มค่านะครับ กับสเปคนะ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดตัวให้ดูนะครับ เอาด้านกว้างก่อนนะครับ หน้ากว้าง 10ต้องให้ดูอย่างนี้ครับปั๊มหนักนะครับ จับมือเดียวไม่ได้นะ10 เซนนะครับ ยาว 16 นะครับ 16.5 นะครับ ด้านยาวนะครับ ด้านข้าง แล้วก็สูงจากฐานนะครับ ลองวัดสูงจากฐานนะครับ สูงจากฐานถึงปั๊มจะอยู่ 13 เซนนะครับ ถึงตัวปั๊มนะ ถ้าถึงหูจับจะอยู่ประมาณ 16 นะครับ จะลองวัดฐานให้ดูด้วยนะครับ เอาด้านยาว เอาด้านที่กว้างสุดนะครับ อยู่ 11.5 นะครับ ด้านกว้างสุดจะอยู่ 11.5 นะครับ ฐาน เนี่ยเราลองวัดข้อต่อนะครับ 3ขนาดนี้ระวังโอลินหายนะครับ นี่ใช่ไหม จากตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับ เหมือนตัวใหญ่เขาจะบอกว่าเป็นท่อเข้านะนี่อินนะครับ ท่อน้ำเข้านะครับ25 มิลนะครับนี่25 มิลก็8หุ่นนะ นี่ตัวนี้8หุ่นนะครับ ตัวนี้บอกว่าเป็นท่อน้ำออกนะนี่นะเอานะ ลองวัดนะครับ ก็เป็น8หุ่นนะครับ อันนี้มันแจ้งว่า26 มิลนะ นี่ แต่ถ้าต่อจริงนะเป็น8หุ่นนะต่อได้เลย ตัวหนึ่งเล็กสุดนะครับ ประมาณ22 มิลนะครับตัวนี้ แจ้งว่าเป็นอินได้เอาได้นะครับ แต่ขนาดมันดู เล็กก็ใหญ่นะครับไม่รู้ว่าต่อได้หรือเปล่ามาลองต่อดูนะ อันนี้ก็เป็นจุ๊บยางนะครับยึดฐานนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ก็มีรูอยู่นะครับแล้วก็ใส่ตามร่องนะครับ ใส่ตามร่องใส่ตามรูนะครับใส่เข้าไปก่อน ก็จะเป็นอย่างนี้ มองเห็นไหมนี่ ใส่ตามร่องนั้นเราก็หมุนขวางนะครับ เพื่อให้เขาขวางร่องนะครับนี่มันก็จะแน่นนะครับถ้าลูกค้าคนไหนใช้นะครับยึดพื้นยึดตู้กระจกหรือว่ายังไงนะครับก็ใส่ให้ครบ4ด้านนะครับ ก็จะแน่นนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมจะลองมาต่อให้ดูนะครับ จากตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับ อันนี้เขาบอกเป็นท่อออกนะท่อออกอยู่ด้านบนนะท่อเข้าอยู่ตรงนี้นะครับตรงกลาง ตรงหน้ากากนะครับลองถอดหน้ากากก่อนก็ได้ครับ ถอดหน้ากากก็บีบนะครับบีบนิดนึงนะครับแล้วดึงออก ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็จะเห็นเกลียวนะครับว่าเป็นเกลียวนอกนะ ท่อน้ำเข้านะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นท่อน้ำเข้าผมหมุนท่อน้ำเข้าก่อนเลย ใส่โอลิงก็ได้นี่นะใส่โอลิงนะครับ นี่นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ แน่นนะครับ แล้วก็ท่อน้ำออกนะครับนี่ ใส่ได้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เผื่อลูกค้าคนไหนอาจจะต่อเป็นท่อ PVC ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ผมมีท่อ PVC อยู่นะครับ ระวังโอลิงหายนะครับนี่นะ ท่อ PVC ก็จะเป็นขนาดอันนี้ เกลียวใน 3/4 นะครับ เกลียวใน 3/4 ก็จะเป็นท่อน้ำออกนะ ส่วน ผมลองดูนะครับนี่ ส่วนท่อน้ำเข้านะครับก็จะเป็นเกลียวใน1นิ้ว นี่นะ นี่สวมได้เลยนะครับ นี่สวมได้เลยนะครับ แน่นนะครับ นี่นะครับ ผมจะลองถอดก่อน อันนี้ถ้าลูกค้าต่อเป็นน้ำวนหรือเป็นน้ำพุอย่างเงี้ยเราไม่ได้ยุ่งกับด้านหน้านะครับ เราไม่ยุ่งกับด้านหน้าแล้วก็ปิดฝาครอบไว้นะครับ นี่เขาจะมีตะแกรงกันเศษหินใหญ่ๆอยู่นะครับนี่ มันจะได้ไม่เข้าไปปั่นกับใบพัดนะเดี๋ยวใบพัดจะเสียหายนะ อันนี้ตัวเล็กนะ ใส่โอลิงนะครับนี่ ได้แน่นนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ผมวัดอีกทีนะ ก็จะเป็น22 มิลนะครับ อันนี้ ผมไม่มีท่อซะด้วยผมไม่มีท่อขนาด8หูหรือ22 มิล เดี๋ยว ผม ตัดไปตอนใช้งานนะเดี๋ยวตัดตอนใช้งานผมจะลองเทสให้ดูนะครับ